รู้เลยแม่สอนมาดี เปิดคำพูดน้องปีใหม่ผู้ใหญ่ยังอาย เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักและสวยเก่งมากความสามารถจริงๆค่ะสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวแอฟทักษอรและสงกรานต์เตชะณรงค์ โดยเราจะเห็นภาพและคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องปีใหม่ ผ่านทางอินสตาแกรมของแม่แอฟอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้น้องปีใหม่ก็ไปทำงานกับแม่แอฟบ้าง มีเรื่องสนุกๆ เล่นและคุยกับพี่ๆในทีมงาน ล่าสุด account อินสตาแกรมโพสต์คลิปที่น้องปีใหม่ฝากไว้ให้คิด ถ้าเป็นคนสวยต้องเป็นยังไง โดยในคลิปน้องปีใหม่บอกว่า คนสวยหรืออะไรก็ได้ คนฉลาดหรืออะไรก็ได้ เขาไม่พูดหรอกว่าตัวเองสวยนะ ต้องรอให้คนอื่นชม ถ้าเราพูดว่าเราสวย มันก็ไม่ได้สวยจริงๆ เพราะเราชมตัวเอง ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวย น้องปีใหม่ลูกสาวแอฟทักษอรและอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะจดจำภาพน้องปีใหม่ได้ในลุคของสาวน้อยตัวเล็กๆ แต่ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่โตขึ้นเยอะ แถมยังสวยตามรอยแม่แอฟอีกด้วย ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าคุณแม่แอฟสอนน้องปีใหม่มาดีมากๆ เพราะความคิดและการพูดของน้องปีใหม่นั้นดูโตเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยจ้า